ตอนนี้ทีมงานศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับกำลังทดสอบปั๊ม HANDURO หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หรือว่าขนาดสองแรงนะครับ ตัวนี้ใช้แผง โมโนนะครับ half cell สี่ร้อยห้า วัตต์ของ SERAPHIM นะครับ เซลล์ตัวใหม่ PERC Cell นะครับ จำนวนหกแผง พร้อมขาตั้งนะครับ ขาตั้งกับอันไหนจัดแบบแข็งแรงนะครับ ใหญ่ๆให้เลย อ่า โครงสร้างนะครับ ดู control นะครับ control จะเป็นอ่า HANDURO เหมือนกันนะครับ มีเบรกเกอร์ มีกันฟ้านะครับ มีสายกาวอ่า ครับผมตอนนี้เครื่องนะครับกำลังทำงาน ช่วงแดดอ่อนๆนะครับ ตอนนี้รอบเครื่อง เดี๋ยวให้ดูรอบเครื่อง รอบเครื่องอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ นี่น้ำเปิดรองนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงนองครับ <laughs> ช่วงนี้ ก็โครงการปลูกหญ้านะครับ อ่าเดี๋ยวฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ถ้าท่านสนใจในส่วนของปั๊ม HANDURO นะครับ ก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของอุบลราชธานี โอเค ขอบคุณครับ